อยากให้คุณมาลองสามร้อย Garagelife จัดเต็มทุกขั้นตอนรับรองว่าถูกใจ ชื่อนี้ซิ่งแน่นอนสามร้อย Garagelife คุณยังมัวแต่มองลุยเลยไม่ต้องรอไม่ต้องรอ ใครเห็นก็บอกให้เบาๆโปรยปลายไปกับแบงค์เทาๆทุกนาทีกูจะซิ่งยาวๆพูดลาไม่ทำมึงก็ได้แต่เห่าแลมบงแลมโบมาซิ่งกันเราอยากได้ก็มาเลือกดูเอาสาวๆเห็นและกรีดลั่นหนาวเลือดรถมือสองกูต้องมาที่ว้าวเย่
เอ้ย ทำมาหาแดกมารีวิวรถจุดด้อยมีตรงไหนทางเราบอกหมด รู้ไว้ไม่โง่บอกสเปคลดราคาซื้อราคาขายไม่มีหลอกจบ รู้ไว้บ้างก็ดีรู้สักนิดก็ดีโชว์ทุกขั้นตอนการเก็บรถไปยันส่งเรามีครบรายละเอียดทุกขั้นตอนพวกเราต่อสด มองรวมๆแล้วมันดีอ่ะแล้ว sport car แล้วก็มีอ่ะเหยียบมิดไมล์ทุกนาทีอ่ะสาวๆเห็นแล้วแทบเพลียพูดขายตรงเราไม่ซีอ่ะใจแรกใจมาหลายปีอ่ะเอาให้ชัดๆทุกวันลีอ่ะที่ทำเร็จกันเล็ดอะไรของของจริงวะ
สวัสดีครับผมวันนี้กลับมาพบอีกเช่นเคยนะครับผมเดียสามร้อยครับมาอัปเดตสต็อกนะครับว่ารถตอนนี้มีรถอะไรบ้างที่เราไม่ได้เข้าประมูลนะครับซึ่ง อันไหนที่เราไม่เข้าประมูลเนี่ยก็คือเราจะนำมาขายนะครับไม่ได้ประมูลทุกคันนะครับหลังๆเราเริ่มไม่ได้เอารถตัวเองมาประมูลแล้วนะครับผมเพราะว่ามีทางลูกค้าหลายๆท่านนะครับฝากประมูลก็มีนะครับ อ่ะ สวัสดีทั้งหมดหกสิบท่านนะครับกว่าจะได้เข้ามานะครับ intro ช่วงนี้เยอะมากเพราะว่าสปอนเซอร์เราแน่นนะครับช่วงนี้อ่ะ เราเริ่มกันไปเลยดีกว่านะครับว่าวันนี้มีรถอะไรที่เข้ามาใหม่บ้างนะครับหรืออัปเดตว่ารถอะไรยังมีอยู่นะครับผมซ้ายมือ นะครับ สีแป๋นเลยคันนี้ คือ มาสด้า เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ นะครับเป็นตัว สองพันห้าร้อย นะครับคันนี้จริงๆแล้วมันคือสีเทาแต่ว่าเขา wrap เป็นสีส้มมานะครับคันนี้ มีริ้นหน้าด้วยนะตัวนี้เป็นตัวรถปี สองพันห้าจุดสองพันเจ็ด นะ คันนี้ ใครที่กำลังมองหารถสปอร์ตเปิดประทุนนะสักคันหนึ่ง ผมว่า เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ เนี่ยเป็นตัวเลือกนะครับที่ดีเหมือนกันกับตระกูล มาสด้า นะครับ อ่ะสวัสดีทุกๆท่านนะครับที่กดเข้ามาดูนะครับตอนนี้ทั้งหมดเจ็ดสิบกว่าท่านร้อยร้อยกว่าท่านแล้วนะครับตอนนี้ อากาศร้อนมากนะครับวันนี้ ร้อนจริงๆ ซุกี้นายฟู่อร่อยมากขอบคุณมากนะครับพี่แชมป์ซุกี้นายฟู่ต้องย่านตะปูนต้องร้านนี้ร้านเดียวนะครับผมเป็นบุฟเฟ่ที่ หากินยากนะครับในแถวนั้นนะใช่คุณโย คุณโยใช่หลุย ถูกไหม ทางนี้ ทางนี้ ทางนี้หลุย โอเคเฉียบ นะครับ อ่ะ ขายของได้ปะเนี่ยขายรถได้ไหม ฮะขายรถได้ไหม ขายรถได้หรือเปล่าขายรถก็ไม่ได้กินก็เยอะ นั่ง นั่ง อ่ะอันนี้เป็นพริตตี้ประจำรถนะครับคือน้องฉลุยของผมเองนะครับ อันนี้เป็น Toyota เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ ตัวรถเป็นสีเทาเดิมจากโรงงานนะครับสังเกตได้เลยว่าห้องเครื่องเขาเป็นสีเทานะครับแรปสีส้มมา คันนี้ อ่ะเรามาดูโดยรอบกันเลยดีกว่านะครับผมไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับตัวนี้วงแหวนถัดมาล้อขอบสิบแปดรัดยาง Bridgestone สองหนึ่งห้า สี่สิบล้อแม็กแต่งนะครับคันนี้อ่ะ ด้านในถัดมานะครับภายในห้องโดยสารเนี่ย เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ ผมบอกเลยว่ามันค่อนข้างจะเล็กนิดนึงนะรถคันนี้ภายในเป็นสีอิฐเดิมจากโรงงานเลขไมล์เพียงแค่ ห้าหมื่น กว่ากิโลนะครับเปิดราคา เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับหลังคาเป็นหลังคาแบบเปิดประทุนนะครับคันนี้ จะมีหลัง จะมีประทุนผ้าใบอยู่ด้านในนะครับถ้าสังเกตดีๆนะครับนี่ด้านในจะมีหลังคาผ้าใบอยู่นะครับเป็นสีน้ำตาลนะครับแล้วมีหลังคาแข็งครอบอีกทีหนึ่งครับอยู่ด้านนี้ นะครับ สวยงามมากเกียร์เป็นแบบหก speed นะครับความเร็วเนี่ยศูนย์ถึงหนึ่งร้อยเนี่ยเขาบอกว่าเจ็ดถึงแปด เจ็ดถึงเจ็ดกว่าวิเลยนะ คันนี้ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทจะไปในน้ำมันหกแสน หกแสนปลาย หกแสนกลางประมาณนี้นะครับพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับผมมีกล้องถอยหลังและเป็นเครื่องเสียง Pioneer นะคันนี้ ตอบโจทย์มากๆสำหรับใครที่กำลังหารถสองประตูขับเล่นนะครับเป็นแบรนด์ของ มาสด้า ของเรานะครับ เอฟ ซี ลำปางนะครับขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับผมคอมเมนต์มาได้เลยนะครับสองร้อยกว่าท่านนะครับผมคันนี้อ่ะเราไปดูกันต่อมากันแบบรวดเร็วดีกว่าครับวันนี้เรามาอัปเดตสต็อกไม่ได้เจาะลึกนะครับใครที่สงสัยนะครับเพิ่มเติมโทรมาสอบถามที่แอดมินได้เลยนะครับที่ศูนย์ ห้า สอง ห้า ศูนย์ สี่ สี่ สี่นะครับคันนี้ อ่ะถัดกันมาด้านนี้ก่อนเลยเอาแบบแถบนี้ก่อนเลยดีกว่านะครับคันนี้เป็น มาสด้า อาร์ เอ็กซ์ แปด นะครับ คันนี้เป็น part อาร์ อี Amaya นะครับรถแท้นะครับออก รถแท้ ติดอยู่ที่ปากรถแท้นะครับอ่ะเรามาดูด้านหน้าและด้านข้างและด้านหลังกันเลยดีกว่าอ่ะตากล้องไล่มาเรื่อยๆเลยคุณโยนะครับคุณจะเห็นเลยว่า part เนี่ยมีเอกลักษณ์มากๆนะครับกับ อาร์ เอ็กซ์ แปด คันนี้ซึ่งเป็น part อาร์ อี Amaya แท้นะครับ ใครที่กำลังหารถเก็บเนี่ย น่าสนใจคันนี้เป็นตัวรถปี สองพันห้า นะครับเรามีตัวแมนเชสด้วยนะครับแมนเชสอยู่สีดำแต่เราให้ดูคันนี้ก่อนนะครับล้อเป็น ที อี แปด เบรก Brembo นะครับคันนี้ ฝาโปร่งหน้าเป็นคาร์บอน อาร์ อี Amaya นะครับกระจกมองข้าง ก็แต่งมาเหมือนกันนะครับ เรามาดูด้านในกันเลยดีกว่านี่กระโปรงหน้า Kevlar รถคันนี้เราเคยเอาไปจอดโชว์ตามงานแล้วนะประมาณ สองสาม งานแล้วนะครับก็ให้ความสนใจมากๆนะครับแต่ว่าพี่แชมป์ใจแข็งไม่ค่อยลดราคานะครับเพราะว่าราคาค่อนข้างถูกแล้ว เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับตอนนี้ นี่ พาราชิปมีแบบ shift down ด้วยนะครับผมเป็นจอของ Kenwood เปลี่ยนมาแล้วนะครับ Defi เกตสามตัวนะครับ ของแท้เบาะเป็นของ Recaro ตัวนี้ด้านหลังก็ทำมาเป็นของ Recaro นะครับด้านหน้าด้านหน้าแท้นะครับด้านหลังทำมานะครับเป็นกระจกหลังคาเป็นสลูปนะครับคันนี้ โช้คเป็น Tein นะครับผมท่อไอเสียเป็นของ ไอ อี นะครับแท้ทั้งเส้นนะครับคันนี้ สวยงามมากๆมาดูท่อท่อด้านหลังนะครับ ราคา เจ็ดแสน กว่าเนี่ยผมบอกเลยว่าแค่ชุด part กับ กับท่อกับเบาะกับล้อกับเกจวัดเนี่ยถอดขายก็ได้คืนเยอะแล้วนะครับแต่ไปถอดขายเองนะครับผม จะไฟแนนซ์ประมาณ ห้าแสน นะครับประมาณนี้ อ่ะถัดมาเป็น ไอ แปด เหมือนกันครับคันนี้เป็น ไอ แปด ตัว Minor Change นะครับซึ่ง Minor Change เนี่ยแตกต่างที่ยังไงนะครับคุณดูหน้าตาเขาอันดับแรกเลยไล่มาเรื่อยๆนะครับ ยิ่งสำคัญเลยคือภายในเนี่ยจะถูกเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวผมมีกุญแจให้ดูโทษนะครับ ดูกุญแจก่อนกุญแจเป็นแบบนี้นะครับนี่ กุญแจเป็นแบนๆเท่มากเลยเป็นกุญแจ keyless นะครับอ่ะเข้ามาด้านในกันเลยดีกว่า เดี๋ยวพามาชมด้านในนะครับว่าสวยขนาดไหนกับรถคันนี้ นี่เปิดเข้ามา สิ่งที่คุณเห็นต่างจากคันเมื่อกี้นะครับคือด้านในเป็นตัว Minor Change แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยเป็นคอนโซลกลางทุกอย่างจะถูกปรับและเปลี่ยนออกมาใหม่หมดเลยนะครับ สวยงามไหม เป็นรถนำเข้าแบบสามสิบสองนะครับคันนี้รถแท้นะครับไม่ต้องห่วงนะครับ ไม่ใช่รถตัวประกอบ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคันนี้แล้วที่สำคัญคือ อ่า เป็นกุญแจแบบไอ้นี่ไอ้เป็นกุญแจแบบ push start นี่คุณดูซุ้มเสียงนะครับมีเกจวัด Defi ของ แซด ดี มาด้วยนะครับ ตัวนี้ นี่ แล้วก็ รถ ไอ แปด เนี่ยเป็นรถอีกหนึ่งคันที่ผมบอกเลยว่ามันใช้ได้จริงตรงที่ว่าด้านหลังเนี่ยค่อนข้างที่จะสะดวกสบายมากๆนะครับเครื่องเสียงเป็นของ Bose นะครับผมนั่งหลังให้ดู นี่อ่ะหมุนมานั่งหลังฟึบ ด้านหลังอะสะดวกสบายมากซึ่งมันเป็นรถที่มันนั่งได้จริงๆนะครับ นี่ ปิดประตูให้ดู ปึ๊บนี่ไง ผมว่ามันนั่งนั่งได้ได้จริงอ่ะนั่งแล้วสบายมากๆเลยครับด้านด้านในของตัวรถ ไอ แปด คันนี้ ตัวรถเป็นสีดำเดิมจากโรงงานนะครับเป็นตัว Minor Change แล้วจากไฟแนนซ์ได้อยู่ที่ประมาณแปดแสน เจ็ดแสน เจ็ดแสน เจ็ดแสนขึ้นไปนะครับรถถ้าเป็นตัว Minor Change นะครับ สุกี้ในฟูคนแน่นทุกวันเลยนะครับยอมเลยครับขอบคุณมากนะครับคุณแอดมินนะครับช่วยกันทำมาหากินมากเลยนะครับสามร้อยกว่าท่านนะครับใครที่กำลังสนใจรถอยู่นะผมบอกเลยว่า ไอ แปด ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในราคาไม่ถึงล้านนะครับคุณจะได้ขับรถสปอร์ตสองประตูในในสัญชาติญี่ปุ่นนะครับค่าซ่อมบำรุงค่าดูแลเนี่ยถือว่าไม่แพงนะครับของอะไรต่างๆเชียงกงเยอะและของแต่งเยอะมากแล้วเป็นรถที่หล่อมากๆนะครับกับในราคาแค่นี้บอกเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับผมมี memory ด้วยครับสามจุดตัวนี้ อ่ะไปถัดมากันเลยดีกว่านะครับรถถัดมา มาเรามาอัปเดตกันแบบเร็วๆกันเลยนะครับคันนี้ เอฟ ซี พี่เดวาฟนะครับขอบคุณมากรอ อี พี ใหม่อยู่นะครับผมขอบคุณมากนะครับตอนนี้ผมรอสปอนเซอร์อยู่นะครับคันดำรับหญิงแล้วติดไหมนะครับอันนี้ผมไม่อยากพูดนะครับคันดำรับหญิงแล้วติดไหม ผมไม่อยากพูดถูกไหมถ้าพูดเลยเดี๋ยวมีปัญหาถูกไหมครับ อ่ะถัดมากันดังด้านนี้กันเลยดีกว่าเอากันเลยดีกว่านะครับรุ่นนี้ เป็น Cayman นะครับคันนี้ เก้าแปดเจ็ดจุดสอง นะครับเป็นเกียร์ บี ดี เค นะครับปี สองพันสิบ วิ่งเพียง ห้าหมื่นหกพัน กิโลเท่านั้นนะครับคันนี้เป็นสีขาวเดิมจากโรงงาน ให้ดูภายนอกก่อนดีกว่า สวยงามแค่ไหน นะ มันเป็น part จี ที สาม นะครับคันนี้ แค่ part เนี่ยก็เกือบสอง สองแสนกว่าบาทแล้วนะครับราคาแค่สองล้านเก้าแสนเก้า สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่นบาทกับ Porsche ที่หล่อแบบนี้ผมบอกเลยว่าหาทะเบียนโหดๆใส่สักคันหนึ่งเนี่ย รถเนี่ยขับไปไหนก็ยังหล่อและที่สำคัญคือ Porsche เนี่ยราคาแค่สองล้านเก้าแต่คุณสามารถจอดที่ซุปเปอร์คาร์ได้นะครับไม่ว่าคุณจะเป็นไอคอนสยามนะครับหรือสยามสแควร์นะครับหรือพารากอนนะครับคุณสามารถเข้าจอดได้นะครับกับพวกร้านที่เป็น Porsche นะครับภายในดูภายในกันเลยดีกว่าว่าจะสวยแค่ไหนกับรถปีสองพันสิบ โยกไปฝั่งนู้นมา สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูนะครับคันนี้บอกเลยว่าใครที่กำลังหา Porsche ในราคาไม่ถึงสามล้านเนี่ยคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ สวยงามมากๆตัวนี้อ่ะภายในเป็นสีน้ำตาลนะครับผมเป็นเป็นเบาะปรับแบบแปดทิศนะครับคันนี้เครื่องยนต์เป็นสองพันเก้านะครับเทอร์โบเกียร์ พี ดี เค นะครับพร้อมลิงก์คันเร่งไฟฟ้าที่เป็น จี ดี สาม นะครับ header เปลี่ยนมาแล้วคันนี้จูนที่สยามในวันวันมานะเป็นกล่องเดิมนะครับ ที่วัดนะครับสยามในวันวันนะครับที่เราเคยใช้บริการอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็เป็นอู่ซ่อมบำรุงที่ดีมากๆนะครับอู่หนึ่งของ Porsche นะครับแรงม้าคันนี้อยู่ที่สองร้อยสี่สิบห้าแรงม้านะครับ เค พี ดี เค สุด อ่ะ ให้ดูกันโดยรอบๆนะครับผมกับรถคันนี้ถือว่าสวยงามมากๆในราคาแค่สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่น เท่านั้นเอง อ่ะคุณใจติดมืออ่ะถัดมานะครับเป็น เอ สิบสี่ นะครับตากล้องพาชมเลยนะครับคันนี้เป็น เอ สิบสี่ สายซิ่งยุคเก้าสิบเนี่ยบอกเลยว่าใครเนี่ยพลาดไม่ได้กับรถประมาณนี้แล้วที่สำคัญราคาพวกนี้มันจะขึ้นไปเรื่อยๆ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 นะครับผมคันนี้เป็นโฉมภายนอกเป็นตาเหี่ยวนะครับสีขาวเดิมจากโรงงาน ชุด part ใน เค เอส ภายในเดิมจากโรงงานเบาะผ้าในตรงรุ่นหาเดิมๆเนี่ยเก็บเนี่ยบอกเลยว่ายากมากพวกขอบยางต่างของรถยศยุคพวกนี้จะหาเก็บกันยากแต่คันนี้เปลี่ยนมาหมดแล้วนะครับถ้าคุณดูดีเป็นขอบยางใหม่หมดนะครับเครื่องเสียงเป็นของ Pioneer นะครับ ตัวนี้ สวยไหมท่านผู้ชม ถ้าใครหาเดิมเนี่ยตอบโจทย์เกียร์ออโต้ด้วยนะครับที่สำคัญ ภายนอกนะครับเป็นล้อ บี บี เอส นะครับผม แอล เอ็ม ขอบสิบเก้ายางปีสิบ สิบเก้าโช้คเป็นโช้คของเทอินปรับสตัดนะครับคันนี้ อ่าเรามาดูด้านนอกกันเลยดีกว่านะครับ รถพวกนี้น่ะสวยมากๆต้องเดิมนะครับคันนี้ดูล้ออ่ะล้อเป็น แอล เอ็ม <coughs> ไอก็ไม่ได้ไอแล้วเดี๋ยวหาว่าเป็นโรคอีกนะครับ เครื่องยนต์เครื่องนี้เป็นเครื่อง เอส อาร์ ยี่สิบ นะครับเป็น ดี อี ฝาขาวเกียร์ออโต้ ท่อเป็น I ท่อเป็น ไอ เอส อาร์ นะครับคันนี้ ไปตากล้องถัดมาซ้ายขวัญใจผู้หญิงหลายๆคนนะครับกับ Mini Cooper อาร์ ห้าสิบเจ็ด ซึ่งใครก็ตามที่กำลังหารถมินิเปิดประทุนเนี่ยผมบอกเลยว่ารถประเภทนี้เป็นรถที่ตอบโจทย์และที่สำคัญไปกว่านั้นคือคุณจะหารถพวกนี้รถเก็บอ่ะคุณต้องหารถแท้ที่ออกจากศูนย์มิลเลนเนียมเท่านั้นนะครับไม่ใช่รถจดประกอบนะครับ อาร์ ห้าสิบเจ็ด คันนี้เป็นรถออกศูนย์มิลเลนเนียมนะครับเป็นรถปี สองพันเก้าจุดสองพันสิบ นะเลขไมล์เพียงแค่ ห้าหมื่น กว่ากิโลเท่านั้น ช่วงนี้รุ่นนี้กำลังเนื้อหอมนะครับราคาผมบอกเลยว่าไม่แพงที่ซ้ำไปคือราคาเพียงแค่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เลขสวยมาก หลังคาเป็นประทุนสีน้ำตาลนะครับเบาะคู่กันเลยเป็นสีเดียวกันเลยนะคันนี้เลขไมล์ห้าหมื่นกิโลเท่านั้น มันเป็นแบบเดียวกับ อาร์ ห้าสิบหก เลยนะแต่ว่ามันแค่เปิดประทุนได้เท่านั้นเองซึ่งถ้าคุณจะเล่นมินิสักหนึ่งคันในราคาที่ไม่ขาดทุนแล้วใช้งานได้จริงแล้วเก็บ พวกนี้ตอบโจทย์คุณจะไปหาตามท้องตลาดเนี่ยบอกเลยยาก อาร์ ห้าสิบเจ็ด นะครับถัดมา จัดไฟแนนซ์ประมาณ เก้าแสน บาทนะครับผมลืมบอกคันนี้ ถัดมา ซี หนึ่งแปดศูนย์ แต่งเป็น ซี หกสาม นะครับทั้งคันยกเว้นห้องเครื่องคันนี้ คือใครที่กำลังมองหารถแบบสายซิ่งและอันนี้เริ่มเป็นสายซิ่งหลายหล่อๆแล้วนะครับ ไม่พลาดแน่นอนคันนี้ ซี หกสาม ไมล์แสนหนึ่งหมื่นกิโลนะครับภายในสวยมากเรือนหน้าปัดเป็น เอ เอ็ม จี ของ ซี หกสาม แล้วเปลี่ยนมาแล้วนะครับ นี่อ่ะตากล้องไปดูภายในกัน paddle shift ทุกอย่างถูกเปลี่ยนมาเป็นตัวใหญ่ขึ้นนะครับผมตรงตัวพวงมาลัยและคอนโซลกลางนะครับถูกหุ้มด้วย Kevlar หน้าปัดเรือนไมล์เป็นของ ซี หกสาม แล้ว ชุดหน้าเป็นแบบของตัวคาร์บอนนะครับ สวยงามนะครับใครที่กำลังหาอยู่ยางปีใหม่ปี สิบเก้า เลยนะครับคันนี้ยางเป็นของยางของโยโกฮาม่านะครับ เบาะเป็นแบบปรับไฟฟ้ากึ่ง manual นะครับเป็นข้างๆเป็นแบบหนังตรงกลางเป็นแบบผ้า ราคาตอนนี้เพียงแค่ หนึ่งล้านเก้าหมื่น บาทคุณจะหา ซี หกสาม ที่ยกทั้งคันแบบนี้ยกเว้นเครื่องยนต์น่ะในราคานี้มันหาไม่ได้ผมเพิ่งเคยขายเมื่อเมื่อปลายปีที่แล้วราคา หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทเหมือนกันเลยแต่เพียงแต่ว่าคันนั้นสีขาวแต่คันนี้เป็นสีเทาซึ่งหล่อมากในตอนคืนผมบอกเลยและดูแลรักษาง่ายมากกับคันนี้ราคาเพียงแค่ หนึ่งล้านเก้าหมื่น บาทจากไฟแนนซ์มันล้านหนึ่งนะครับคุณจะหารถแบบนี้ได้ที่ไหนในราคาแบบนี้และหล่อแบบนี้นะครับท่อถูกเปลี่ยนมาหมดแล้วคุณเติมน้ำมันแล้วคุณขับได้หล่อๆนะครับคันนี้ ไปรับสาวทองหล่อก็ได้นะครับถามแซนก็ได้แอดมินนะครับแซนจะแอบเอารถโชว์รูมไปรับผู้หญิงประจำครับ นะครับน้องแอดมินของเรานะครับ แต่ท่านอาจจะคิดว่าพูดเล่นนะครับพูดจริงผมไม่ได้โกหกนะครับผมพูดจริงๆนะครับถัดมาด้านนี้นะครับเป็นรถที่เราประมูลไปแล้วนะครับซ้ายขวาด้านนี้คือรถที่เราประมูลไปหมดแล้วนะครับกำลังรอระหว่างช่วงการเก็บงานนะครับแต่สองคันนี้เราไม่ได้ประมูลนะครับเป็น Cayenne ดีเซลและ Cayenne ไฮบริด ตอนนี้ Cayenne กำลังมาแล้วที่สำคัญราคาคุณจับต้องได้ Cayenne ดีเซลตัวนี้เป็นชุดแต่ง Harman ราคาเพียงแค่ สามล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทลดราคามาแล้วนะครับคันนี้ส่วนใครที่กำลังหาเบนซินไฮบริดและเลขไมล์แค่ ห้าหมื่น กว่าโลเป็นสีดำเดิมจากโรงงานนะครับราคาเพียงแค่ สองล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ คุณได้ขับ Porsche Cayenne เอส ยู วี ที่ดีมากๆในระดับหนึ่งนะครับ ผมให้มันเป็นเหมือนเหมือนเบอร์หนึ่งในใจผมเลยนะกับถ้าเป็น เอส ยู วี นะคุณสามารถซื้อรถพวกนี้ในราคาสองล้านกว่าขับเข้าแบรนด์ซุปเปอร์คาร์ที่จอดซุปเปอร์คาร์หรือที่จอดที่ในห้างที่เป็นของ Cayenne คุณได้ที่จอด วี ไอ พี คุณได้สมรรถนะแบบนี้กับตอนป้ายแดงที่เขาออกเนี่ยราคาเก้าล้านเจ็ดล้านทั้งนั้นนะครับพวกนี้แต่ตรงนี้คือซื้อได้เพียงราคาแค่สองล้านสามแสนเก้าหมื่นบาทกับสามล้านห้าแสนเก้า สามล้านสี่แสนเก้าหมื่นบาทดีเซลกับเบนซินไฮบริด หลายคนกลัวว่าคุณจะซื้อ Cayenne ไปแล้วแล้วกลัวปัญหาเรื่อง service ของเหลวทั้งระบบนะครับไม่เกิน สองหมื่น บาท พวกนี้ค่าอะไรอ่ะมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คุณคิดนะครับแต่มันแพงกว่าถ้าค่าคุณเคยขับ Accord อยู่แล้วแล้วคุณมาซ่อม Cayenne คุณจะบอกว่าแพงอยู่แล้วแต่ถ้าคุณขับเบนซ์หรือ บี เอ็ม อยู่แล้วคุณมาซ่อม Cayenne เนี่ยผมว่าราคามันพอกันนะครับซึ่งไม่ได้ถือว่าแพงมากยางของ Cayenne ดีเซลคันนี้เป็นยางใหม่นะครับปีใหม่เลยคันนี้เปลี่ยนมาให้คุณแล้วมูลค่ากว่าเกือบ แปดหมื่น บาทคันนี้ยางไม่เปลี่ยนแล้วไม่จำเป็นต้องเปลี่ยน แปดหมื่น ก็ได้นะคุณเปลี่ยนแค่ ห้าหกหมื่น ก็ได้นะอันนี้คือแล้วแต่คุณเลยนะครับมันใช้ได้เหมือนกันหมดนะครับ ภายในเป็นสี มาดูด้านในกันดีกว่า ภายในเนี่ยเป็นสีครีมจากโรงงาน ค่อนข้างที่จะสว่างตามากๆเลยเวลาคุณขับขี่นะครับคันนี้ เปิดให้ก่อน อ่ะ นี่เป็นไง ตัวนี้มีตัวออปชั่นเต็มขาดหลังคา ไอ้ฝาฝาท้ายไฟฟ้าแค่นั้นเองนะครับตัวนี้เป็นโช้คถุงลมนะครับสามารถปรับยกขึ้นยกลงได้มีโหมดขับขี่สปอร์ตนะครับโช้คสปอร์ต comfort นะครับมีหมด คันนี้เหมือนยกพวก Cayman กับ Boxster เครื่องยนต์มาอยู่ในนี้กับ สมรรถนะแบบนี้แต่อยู่ใน เอส ยู วี คุณดูดิว่าการขับขี่มันจะสนุกสนุกแค่ไหนนะครับ สนุกแค่ไหนบ้าจริงๆเชียว อ่ะจัดไฟแนนซ์ได้อยู่ที่ประมาณสองล้านแปดขึ้นไปนะครับคันนี้สองล้านเก้าแล้วแต่เครดิตของลูกค้าของแต่ละบุคและแต่ละท่านนะครับถัดมาโยกเข้าเปิดประตูฝั่งนู้นเลย ล็อกเหรอแทนขอกุญแจหน่อย ขอกุญแจหน่อย คันนี้ ไม่รู้เหมือนกัน นะครับใครที่กำลังมองหา Cayenne สักหนึ่งคันเนี่ยผมบอกเลยว่าเบนซิน ไม่น่าเกลียด ดีเซลก็ยิ่งไม่น่าเกลียดยิ่งเป็นไฮบริดยิ่งไม่น่าเกลียดเพราะว่าผมบอกงี้คุณจะซื้อ Cayenne ไฮบริดสักหนึ่งคันในราคาสองล้าน สามแสนเก้าหมื่นบาทกับตัวรถปีสองพันสิบ ค่าแบตเตอรี่ไฮบริดถ้าเสียนะเตรียมไว้เลยว่า สามสี่ แสน คุ้มค่ามากแต่ผมไม่ได้บอกว่ามันจะเสียภายในปีนี้นะอีกห้าปีมันถึงจะเสียก็ได้คันนี้เพิ่งเลขไมล์แค่ ห้าหมื่นกิโลนะครับ กุญแจได้ยัง ไปแล้วเหรออ่ะตากล้องเข้าโยกเข้าไป คันนี้มีบันไดข้างมาด้วยนะครับซึ่งบันไดข้างเนี่ยถ้าสมมติว่าคุณออกออกป้ายแดงแล้วคุณใส่บันไดข้างเนี่ยบันไดข้างเนี่ยมูลค่ากว่า เก้าหมื่น บาทเลยนะคุณผู้ชมผมบอกให้ของแต่ละอย่างที่ add on เข้าไปเนี่ย ในส่วนของ Cayenne น่ะหรือ Porsche เนี่ยคนหลายคนจะรู้อยู่แล้วว่า อัปเดตออปชั่นเข้าไปเนี่ยมันแพงมากคันนี้เป็นโทนภายในดำนะครับสีนอกก็ดำ สวยมากผมว่ามันดิบดีนะเลขไมล์ห้าหมื่นเก้าพันกว่ากิโลเท่านั้นนะครับ นี่เป็นไงสวยไหม เบาะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะคันนี้ เครื่องเสียงเป็นของ Bose พูดแล้วเหนื่อย cruise control อยู่ด้านนี้นะครับคอมเมนต์มันไม่ขึ้นหรือว่าอะไรผมไม่แน่ใจนะคอมเมนต์มันหรือมันช้าไม่รู้อ่ะ มีพี่เดียเป็นไอดอลของผมมากครับโฉมคิวหายารับหญิงได้ไหมอ๋อมันเพิ่งขึ้นมาของผมอะขอเสียงโรตารี่หน่อยนะครับผมปัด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 ผมก็เหนื่อยนะให้เล่นอะไรก็ไม่รู้นักหนาเนี่ยอยากฟังโบออฟวาวนะครับมีพี่เดียเป็นไอดอลขอบคุณมากนะครับผมมีพี่เดียเป็นไอดอลนะครับต้องรักจริงแล้วหวังแต่งนะครับไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าไปยุ่งกับผู้หญิงแล้วเอารถในโชว์รูมไปรับผู้หญิงแล้วก็ไม่ใส่ใจเขาไม่เอานะครับ บางครั้งเนี่ยคุณบอกว่าคุณทำงานดึกแต่จริงไม่ใช่นะครับแอดมิน คุณต้องคิดวิเคราะห์ดีๆนะครับเผื่อแฟนคุณดูอยู่นะครับผมไม่อยากเผานะครับแต่มันคือเรื่องจริงนะเอากุญแจมา เออมา สตาร์ทให้ดู เงียบมาก ก็ดีเซลไอ้แบบเบนซินไฮบริดอะนะมันก็ต้องเงียบอยู่แล้วนะครับ ท่านผู้ชม ใครที่อยากได้ จะเปิดแทรกทำไมเนี่ยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมปรับโช้คให้ดูปะ อ่ะตากล้องไปดูข้างนอก ไปอยู่ข้างนอกเดี๋ยวผมปรับให้มันลงไปอยู่ข้างนอกไปอยู่ข้างนอก <laughs> จะไปอยู่ข้างในกูทำไมเนี่ย มีห้าสองห้าดีไหมไม่มีนะครับตอนนี้ นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมปรับโช้คให้ดูนะครับ ว่ารถมันจะเตี้ยลงแค่ไหนนะครับ อ่ะ อ่ะเดี๋ยวคุณรอดูนะ เห็นไหม เห็นไหม เริ่มลงมาเต็ปหนึ่งแล้วกำลังลงอีกกำลังลงอีกลงยัง ลงยัง ลงแล้วนะผู้ชมโช้คใช้งานได้ปกตินะครับปรับได้ทั้งหมดสาม step นะครับขึ้นลงได้หมด สวยงามมากๆอ่ะผมปรับขึ้นให้ดู ปรับขึ้นให้ดู แล้วคุณจะรู้ว่าเวลามันขึ้นสุดเนี่ย อ่ะดูเป็นไงวืดเป็นไงข้างหน้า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 ตากล้องหน้าหน้าดูหน้าเออหลังต่อแล้วหลังต่อแล้วหลังต่อแล้วเออนั่นแหละเออนั่นไม่ได้ดูกันพอดีนะครับไม่ได้ดูกันพอดี นะครับทุกคนจะปรับขึ้นทำไมเนี่ยไม่ได้แต่คนไม่ได้ดูเลยเนี่ย <laughs> หล่อนชิบหายเลยตากล้อง เป็นไงถือว่าเข้าผมไหม เข้าปะ ผมติดอยู่นิดเดียวนะผมมีตังค์ผมซื้อเลยนะท่านผู้ชมผมไม่มีตังค์นะครับ อ่ะ ใครที่กำลังมองหาดีเซลหรือเบนซินไฮบริดของของเคแมนนะครับก็ สองตัวนี้ขอให้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกของ ทุกๆท่านนะครับเพิ่งเป็นรถที่สวยมากใช้ในชีวิตประจำวันได้ราคาสลูปใส่ทะเบียนโดดสักใบหนึ่งรับผู้หญิงนะครับเหมือนที่ตากล้องเป็นหรือว่าที่แอดมินเป็นนะครับคุณก็ทำได้หมด มีความสุขจังเว้ย อ่ะโฉมหน้าเขายังรออยู่นะครับผมเขาเรียกว่าโฉมหน้าตัวเก้า ห้าแปด ก็อัปเดตกันเพียงเท่านี้กันเลยดีกว่านะครับผมสามร้อยท่านทั้งหมดนะครับใครที่กำลังสนใจหรือหารถอยู่นะไม่ว่าจะเป็น เอส ยู วี อ่า Cayenne นะครับ หรือว่าจะเป็นแนวสปอร์ตสองประตูหรือว่าจะเป็นรถซีดานสี่ประตูคูเป้ เอาผาดก็มี มีเยอะช่วงนี้ขายไม่ค่อยดี หยอกนะ ขายหมดแล้ว ล็อกเดี๋ยวกุญแจกุญแจมาสิแอดมินกุญแจ กุญแจ เออ ช้าจริงๆ รถหนึ่งคันยอดนิยมที่ผมบอกเลยว่า ใครก็ตามแต่ต้องมีติดบ้าน ต้องมีติดบ้านผมบอกเลยเพราะว่ามันเป็นรถที่คุณสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงและที่สำคัญไปกว่านั้นคือเบาะหลังนั่งสบายมีทีวีดู ผมบอกงี้แอดมินผมอะเคยนำรถคันนี้ไปรับผู้หญิงและ entertain กันในรถ ซึ่งมันเป็นผลดีมากๆนะครับกับใครที่กำลังต้องการมีครอบครัวหรือ entertain ของรถคันนี้เพราะมีทั้งทีวีมีทั้งไฟสลัวสลัวมีทั้งซันรูฟทุกอย่างมันมีชัดหมดเครื่องเสียงก็มีคันนี้เป็นตัว Alphard ปี สองพันสิบสาม เบาะมิกกี้เมาส์ราคา หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทคันนี้ สวยงามมากๆนะครับใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับรถครอบครัวและคันนี้เป็นตัวออปชั่นเต็มก็คือฝาท้ายก็เป็นไฟฟ้าด้วยนะครับผม นะ ฝาท้ายเป็นไฟฟ้า ตอนตอนเปิดเนี่ยเป็นเปิดมือนะ เดี๋ยวมันติดแล้ววะแล้วเปิดก็เนี่ย เปิดให้ดู แล้วใส่ของเอาของเข้าของออกนี่ สวยงามมาก นี่ผมสาธิตวิธีในการพับเบาะให้ดูไหมเพราะเผื่อทุกๆท่านอย่างแอดมินยังติดขัดเรื่องตอนคืนพับเบาะไม่ถนัด step ในการพับเบาะง่ายมากไว้สำหรับให้ทุกท่านขนของหรือใส่จักรยานไปปั่นเล่นหรืออะไรก็ตามแต่ผมทำให้ดูสาม step ง่ายๆ step แรกจะมีปุ่มเปิดพับตรงนี้นะครับไว้สำหรับให้คนนั่งหลังเนี่ยพับปรับอิสระหนึ่งพับ สองด้านล่างมีตัวเกี่ยวดึงขึ้นมา สาม step ต่อมาเอาอันเนี้ยตัวล็อกดันเข้าไป คุณผู้ชม ผมคนเดียวก็ทำได้ ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับแต่ไม่เข้าใจทำไมแอดมินวันนั้นต้องโทรมาหาผมว่าปรับข้างหลังยังไงเพราะเด็กเขานอนไม่ได้ ผมก็ไม่เข้าใจ นะครับทุกท่านฝาท้ายเป็นแบบไฟฟ้านะครับกดปุ่มทีนึง อ่าเป็นไง ใช้งานง่ายราคา หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทเอาผ่าตัวนี้จับไฟแนนซ์ได้ไม่นานจับไฟแนนซ์ได้มาอยู่ที่ประมาณล้านหนึ่ง คือมันไม่ได้พังนะคุณผู้ชม คือมันกดปุ่ม อ่ะต่อมา ก็ถือว่าหมดแล้วนะครับตอนนี้เป็น Honda Prelude นะครับเดี๋ยวไปรถโปรเจกต์ของเรานะครับก็เดี๋ยวต้องทำอะไรก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ก็ อาจจะไม่ได้ค่อยอ่านคอมเมนต์ทุกๆท่านนะครับผมก็ บ้านพี่เดียมีไหมบ้านพี่เดียไม่มีนะก็บ้านพี่เดียก็ไม่อยากอยากจะมีอยากมีซื้อเหมือนกันรถครอบครัวนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูนะครับตอนนี้เกือบสามร้อยท่านนะครับก็ยังคงอยู่กันยาวๆใครที่กำลังสนใจรถของเรานะครับหรืออะไรก็ตามแต่ ก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนนะครับช่วยติดติดตามเอาไว้ นะว่าเรามีรถอะไรที่อัปเดตใหม่ๆบ้างนะครับคันนี้ส่วน อยากพาไปดูฝั่งนู้นไหมฝั่งนู้นก็มีอะไรหรอกนะ มันเป็นรถแบบรถที่ประมูลไปเสร็จแล้วอ่ะก็เหลือไปเอาไว้เก็บงานอย่างเดียว นะใช่ป่ะหลุย ถูกไหม สองจริงๆแล้วหยอกอะไรวะจริงๆแล้วก็หยอกแหละครับ เกือบสามร้อยท่านน่ะเสียดายคนน่ะไปฝั่งนู้นไหม เสียดายไปแวะไปฝั่งนู้นกันดีกว่าปะนะอ่ะเห็นคนดูเยอะวันนี้ นะครับเกือบสามร้อยท่าน ก็พาไปดูฝั่งนู้นดีกว่าปะ ตากล้องมาเร็ว พาไปดูฝั่งนู้นกันดีกว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ เราจะได้เชิญชมลูกค้าทุกท่านที่ประมูลไปแล้วจะได้รู้ว่ารถของท่านนะครับกำลังเก็บงานไล่เก็บงานอยู่นะครับ เมื่อกี้มีฮาร์เลย์ด้วยนะครับผมชอบฮาร์เลย์มากเลยครับแต่ผมขายอยู่นะฮาร์เลย์ผมมีนะสี่แปดผมขายอยู่ สี่แสนเก้าหมื่น เผื่อใครสนใจนะครับก็แวะเข้ามาดูที่โชว์รูมได้เลยนะครับฮาร์เลย์ของผมเป็นตัวสี่แปดนะครับปีสองพันสิบห้า อ่ะ ถัดมาเข้าไปดูนี้กันเลยดีกว่านะครับเป็นรถระหว่างที่เรากำลังจอดเก็บงานอยู่นะ นะครับคันนี้ นะครับ หลายท่านอาจสงสัยว่าบางครั้งคนเรานะครับทำไมถึงต้องใช้เลขทะเบียนสวย อย่างเช่นสามกทหกหกเป็นเลขมงคล เลขหกคือเลขทำงานนะครับยิ่งทำงานยิ่งได้เงินใครที่สนใจเลขประมูลนะครับเลขสามกทหกหกก็ ราคาไม่แพงนะครับก็ติดต่อกันได้นะครับวันนี้เป็นมินิ อาร์ ห้าสิบสอง จบประกอบนะครับเรามีอยู่ ซี สองร้อย คอมเพรสเซอร์นะครับประมูลแล้วไม่ยอมโอนตังค์นะครับต้องประมูลใหม่นะครับวันนี้ มาเซราติ เราก็มีขายแต่เฟอร์รารี่เราไม่ได้ขายนะครับอ่ะไปกันแบบเร็วๆให้ดูเฉยๆนะครับ เฮ้ยสามห้าศูนย์ แซด สีบอลเฮ้ยสามห้าศูนย์ แซด สีบอลนี่ของใครวะ จองมาแล้วใช่ไหมอัลฟาโรมิโอ หนึ่งห้าหกยังไม่ได้ขาย สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับรถแบบสวยมาก นะ Mark X ประมูลแล้วมัดจำแล้วไม่เอารถยึดนะครับ ยึดเลยเพราะว่า ประมูลเล่นน่ะผมไม่เข้าใจ แล้วก็ไม่เอารถ ผมผมโคตรเหนื่อยเลยผมบอกเลยทีมงานพวกผมเหนื่อยมากนะครับแต่ก็ไม่ได้อยากจะว่าลูกค้านะครับแต่เหนื่อยเพราะว่า ประมูลเราไม่เอานะครับ ก็ ไป ไป ก็วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับสามร้อยกว่าท่านทุกคนที่ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาดูของเรานะครับก็ จากกันไปแค่นี้ดีกว่านะครับขอบคุณที่ติดตามนะอย่าลืมฝากกด subscribe นะครับหรือกดไลค์เราด้วยนะครับหรือช่องทาง channel ต่างๆของเรานะครับเพื่อได้เป็นการ พลาดโอกาสดีๆในเรื่องของการประมูลนะครับ ก็ผมเดียไพวัฒน์นะครับลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่นะครับกับไลฟ์สดครั้งหน้านะครับไปแล้วครับ
อยากให้คุณมาลองสามร้อย Garagelife จัดเต็มทุกขั้นตอนรับรองว่าถูกใจ ชื่อนี้ซิ่งแน่นอนสามร้อย Garagelife คุณอย่ามัวแต่มองลุยเลยไม่ต้องรอไม่ต้องรอ yeah ใครก็บอกให้เบาๆโปรยไปไปกับแบงค์เทาๆทุกนาทีกูจะซิ่งยาวๆพูดละไม่ทำมึงก็ได้แต่เฮาแลมบงแลมโบมาซิ่งกันเราอยากได้ก็มาเลือกดูเอาสาวๆเห็นและกรีดละหนาวเลือดรถมือสองกูต้องมาที่ว้าวเย้
เอ้ย ทำมาหาแดกมารีวิวรถจุดด้อยมีตรงไหนทางเราบอกหมด รู้ไว้ไม่โง่บอกสเปคลดราคาซื้อราคาขายไม่มีหลอกจบ รู้ไว้บ้างก็ดีรู้สักนิดก็ดีโชว์ทุกขั้นตอนการเก็บรถไปยันส่งเรามีครบรายละเอียดทุกขั้นตอนพวกเราต่อสด มองรวมๆแล้วมันดีอ่ะรถ sport car แล้วก็มีอ่ะเหยียบมิดไมล์ทุกนาทีอ่ะสาวๆเห็นแล้วแทบเพลียพูดขายตรงเราไม่ซีอ่ะใจแรกใจมาหลายปีอ่ะเอาให้ชัดๆทุกวันลีอ่ะที่ทำเร็จกันเล็ดอะไรของของจริงวะ